สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ID นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม โอเคผมเรามาดูตัวละครที่เคยมีข้อมูลหลุดออกมานะผมดูจากข้อมูลนี้เลยนะผมอันนี้เป็นข้อมูลก่อนที่ไอ้พวกวิสตาพวกเปโรสเปโลหรือว่าเพจวันอุนติจะมานะผมแล้วก็ถ้าเราจะตัดรายชื่อตัวละครที่มาแล้วออกไปเนี่ยมันก็จะเหลือประมาณนี้นะผมตามนี้เลยนะโอเคเดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังนะผมว่าแต่ละตัวเนี่ยเหลืออะไรบ้างนะรวมถึงตัวละครที่มีข้อมูลหลุดมาใหม่นะผมที่ไม่ได้มาอยู่ในรายชื่อต่อไปนี้นะผมรวมมาหมดแล้วนะมีประมาณสัก12ตัวนั่นเองนะผมไล่ไปตามนี้เลยนะผมตัวแรกผมหนวดดำร่าง time skip นั่นเองนะผมตัวต่อไปก็ชิกินั่นเองนะฮะแล้วก็ฟ็อกซี่ลูฟี่แอฟโรนะผมโคบี้ time skip นะผมแล้วก็ชอปเปอร์มาร์กหน้ากากชอปเปอร์นั่นเองนะฮะแล้วก็วีวีไม่แน่ใจว่าจะเป็นร่างไหนเหมือนกันนะผมแล้วก็เลโอนะฮะอีเดโอฟุกุโรจับล่าแล้วก็โบอาแซมปีดนั่นเองนะผมตามนี้เลยผมจริงๆก็มีจินเบอีกหนึ่งตัวนะผมแต่ว่าจินเบที่จะมาเนี่ยไม่รู้จะมาเป็นร่างอะไรเหมือนกันนะโอเคผมนี่คือทั้งหมดนะผมรายชื่อทุกตัวละครที่เคยมีข้อมูลหลุดออกมานั่นเองนะผมแน่นอนว่าต้องมีหลายตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจอยู่ผมโดยเฉพาะหนวดดำร่างสองผลนะฮะชิกิแล้วก็โบอาแซมปีเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันนะผมเพราะว่าเป็นตัว The Movie ทั้งคู่เลยนะก็ไม่รู้ว่าทางผู้พัฒนาเกมเนี่ยจะเอาจังหวะไหนเข้ามาใส่ตัวพวกนี้เข้าไปนั่นเองนะผมต้องรอดูนะผมแล้วก็แน่นอนว่าไอ้พวกตัว step ที่จะมาในเดือนต่อๆไปเนี่ยมันก็เดาไม่ยากนะครับผมน่าจะมีเดือนใดสักเดือนหนึ่งผมที่อีเดโอเนี่ยน่าจะมาคู่กับเลโอนะแล้วก็มีฟุกุโร่แล้วก็จับบราที่ต้องมาเป็น step แน่นอนนะครับผมแล้วก็มีกลุ่มตัวละครนึงที่ค่อนข้างน่าสนใจนะผมนั่นก็คือลูฟี่แอฟโรนั่นเองนะผมแล้วก็หน้ากากชอปเปอร์นะฮะรวมถึงฟ็อกซี่ด้วยนั่นเองนะผมไอตัวพวกนี้เนี่ยมันเป็นตัวแบบฮาๆนะผมสายฮานะผมไม่แน่ว่าอาจจะมาเป็นตัว legend หรือว่ามาเป็นตัว limited ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะผมแล้วก็วีวีกับจินเบเนี่ยก็ยังไม่แน่ชัดผมว่าจะมาเป็นร่างอะไรนั่นเองนะผมก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะโอเคครับนี่คือข้อมูลตัวละครหลุดทั้งหมดแล้วนะผมต้องรออัปเดตต่อไปว่าตัวละครไหนเนี่ยโมเดลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะผมนี่ผมตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ